ช่วงนี้ช่วงชลมุนค่ะพ่อแม่พี่น้อง เตรียมตัวขึ้นรถพี่น้อง
แจกบ้าน เพิ่นกำลัง
ทางในบ้านเพิ่นก็
กลับบ้านพี่น้อง
ส่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพิ่นมาส่งหมอลำขึ้นรถค่ะพี่น้อง
ภาพบรรยากาศ
โอ้
เพิ่นมาส่งคณะผ้าป่า
ย กำลัง ชลมุนในการขึ้นรถนะคะ ทุกคนมื้อนี้
กำลังนับตัวคนอยู่
อันนี้ขั้นของศิริพรนี่กลับบ้านช่องเม็กนะคะ ไปต่อเขตช่องเม็ก คันนู้นเขาจะไปเที่ยวปากเซกันต่อค่ะพี่น้อง
บ่มีแล้ว
มีแต่พญาสายผู้เดียว
ไปกับ
กับคนบันแดงคนบันวอเท่านั้นตัว
อันนั้นเพิ่นคันไปแม่ก็ไปผู้เดียวแล้วบิน
คุณแม่อยากไปเที่ยวปากเซคุณแม่หากลุ่มบ่มี <laughs> พี่น้อง
แต่ว่าขึ้นรถบัสน้ำเขาเมื่อบาน คือขึ้นรถบัสน้ำเขาเมื่อ
สิริพรบ่ไปเที่ยวต่อค่ะสิริพรจะกลับบ้านนะคะสิริพรก็เลยมานั่งคันนี้
มาเขามาเมื่อ
คุณแม่บ่มีโอกาสได้ไปเที่ยว
ไม่เขาก็ได้กะติเขาไม่ได้กะติเขาเว้ย
อ้าวเจ้าของไปอยู่ขั้นพุ่นแล้วก็เลยบ่ได้
เด้น้ำมันรถเต็มอยู่น่ะ
ได้ล่ะเอามาในกะติเขา
อันนี้น่ะไปเอามาให้เรา
ไม่แน่จะอ่าน
แต่นี่เพิ่นคือมันฝากกันบ่จากเดียว
นะคะภาพมาเก็บภาพนะคะชมภาพการชุลมุน ในการเดินทางกลับบ้านนะคะ ฝั่งไทยของเราพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องสปป.ลาวน่ารักแฮงพี่น้อง มาส่งนะคะ รอส่งพวกเรากลับบ้านนะคะพี่
บ่แล้วเพิ่นบ่ขึ้นรถนี่บ่ได้เมื่อ
จัน
น้อง
หากะติเขาให้ได้อันนึง กะติเขาได้อันนึง
เขาอันกระติบเขามาฝากกันแน่อันนึงแล้วว่ายายหวน
นี่ค่ะพี่น้อง พามาชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แบบสั้นๆอีกเช่นเคยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในมาพอกันใหม่ตอนนี้ เดี๋ยว พาชมบรรยากาศต่ออีกจักหน่อยหนึงกันแล้วกันนะคะ ระหว่าง รอชาวไทยเรา
ฮะ
เอายายยาย
ไปค่ะพี่น้อง
มึงเบิ่งเด้อผู้ให้เล่านั่นเราอยากได้ยายเรามานำ แหน่ผู้ใหญ่บ้านเด้
ไปค่ะพี่น้อง เตรียมตัว เข้าประเทศกลับประเทศไทยเราค่ะ เนี่ยค่ะ ความอบอุ่นค่ะพี่น้อง พี่น้องสปป.ลาวมาส่งขึ้นรถพี่น้อง
โอ้ยมาถอดม่วนนี่ย่าน
โอ้ยอย่านั่งข้างนอก
เนี่ยค่ะกำลังโอนอัวค่ะชุลมุน
เจ้า
ชุลมุนขึ้นรถค่ะพี่น้อง
ไว้กับตีเงินตัวนั้นนี่ เงินตัวนี้นี่เด้เงินรางวัลเฮานี่จะไปจ่ายค่ารถ
โอ้ยเดี๋ยวกันกองนี่เดี๋ยวเอาไว้จะกองเนี่ยนะ เดี๋ยวจะกองไง
ลูกชายล่ะ
ไป ขอ
ไปด่าคนอยู่ด่านอีกแล้ว
ลาพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาว สปป.ลาวค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวข้อยสิไปถ่ายทางด่วน
กลับไทยเราค่ะพี่น้องค่ะ
อ่ะ มึงมาได้กลับบ่
น่ารักทุกคนเลย
ไปเด้อค่ะเด้อ
บ๊ายบาย
บายค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะพ่อบ้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฉันนำคนเขาไปส่งดอกน่ะ
เออ เดี๋ยวไป
เดี๋ยวจะไปนำ